สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำสีผมแดง หลังจากที่เมื่อคืนกัดสีไปละ ข้างในกล่องนี้ก็จะมีสองสี มีเป็นหลอดกับอันนี้ แล้วเขาก็ให้เอาใส่ลงไปในขวดนี้ ย่า แล้วเราก็ปิดฝาเลย เขย่า กะว่าให้เขาเข้ากันดี อันนี้เป็นแชมพูหลังจากที่เราล้างสีออกแล้วเราค่อยสระ ข้างนอกฝนตกแรงมาก อยู่ในบ้านมันร้อน วิเลยบอกให้แกมาทำตรงหน้าประตู อันนี้คือถุงพลาสติก ถุงขยะ วิเอามาตัดทำเป็นเสื้อ แต่วิตัดคอมันกว้างไปหน่อยนึง เดี๋ยว ก็ทำอย่างนี้ เพราะเสื้อตัวนี้วิไม่ใช้แล้ว เป็นเสื้อที่ทำสวน เขาบอกว่าใช้แปรง แต่วิบอกว่าใช้แปรงมันลีลา เอาใช้ขวดเขย่าเขย่าเลย
Ja, du musst kommen rein. Nee, der Kopf muss höher, sonst kann ich da nicht rein.
เปลี่ยนมุมบ้านให้เป็นมุมเสริมสวย Halbe Stunde นะ Oder eine Stunde?
Halbe Stunde.
สีแดงนี้เขาบอกว่าให้เอาทิ้งไว้แค่ 30 นาที ผมวิบางมาก โอ้ หน้าติดสีไปละ แต่ไม่เป็นไร สีนี้เช็ดง่าย
Ja, mal auf die andere Seite jetzt. Mal eben angucken, hier, wie das aussieht. So. Okay.
ตอนนี้ก็ หมักน้ำยาลงไปเสร็จแล้ว เอาผ้าแบบนี้นะ ผ้าเช็ดหน้าก็ได้ ผ้านี้ซับน้ำดีมาก วิก็จะเอามาเช็ดสีออก ถ้าเขาแห้งแล้วเขาจะเช็ดยาก มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ซับน้ำ น้ำเปล่านี่แหละไม่ต้องใช้แฟบไม่ต้องใช้อะไร โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูละตอนที่เราล้างกัน ตอนนี้ก็ 30 นาทีผ่านไป
Ach so. Moment. Vergessen.
โอ้แฟนบอกว่าเอาน้ำใส่หน่อยนึง แล้วก็ขยี้ขยี้วิอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวมันเข้าปาก
So. Soll man das machen? Dann.
แล้วก็หลับตาให้สนิทเลยนะ อย่าให้สีเข้าตากับจมูก แล้วก็อย่าให้น้ำเข้าปาก บอกว่าในกล่องเขาไม่ได้มีแชมพูแล้วเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าให้ใช้แชมพูสระผม แต่ว่าสีมันไม่ยอมออก แฟนก็เลยบอก เราเอาแชมพูลองสระไปคิดไหมอีกไหม
Ja, warte mal eben, das war, ich muss erstmal sauber machen. Das hängt voll Farbe hier.
ไม่ใช่เข้าประเด็นแฟนบอกว่ารอบเดียว
Waschen, genau.
สีมันไม่ออกเท่าไหร่ให้เอาสองรอบโอ๊ยปวดหลัง ไม
Das, ja, drück mal ein bisschen aus, mach trocken die Haare.
เขาบอกว่า
Drück mal ein bisschen aus.
ให้บีบเอาน้ำออกให้หมด
Ja, tonnenweise, Scheiße. Komm. Nicht so viel soll man davon nehmen, es soll für 6 Mal reichen.
เห็นไหม
Ja.
เขาบอกว่าให้ขวดหนึ่งใช้ได้6 ครั้ง Drei Minuten.
Ja, 3 Minuten reichen.
3 นาที ให้หมักอยู่อย่างเงี้ย3 นาที ถ้าเพื่อนๆไม่ทำเองก็ทำที่ร้านสะดวกดี แต่ถ้าทำเองก็ประหยัดเงินด้วย แต่ที่เยอรมันเข้าร้านกัดสีผมทำผมทีนึงก็หลายตังค์เหมือนกัน
Kann. So, los. Komm.
โอ้เปียกเลย อันนี้คือผ้าที่วิเอาไว้สำหรับทำสีผม โอเค หลังจากที่วิหมักผมสีแดงสีนี้เสร็จ วิก็สระเรียบร้อย เดี๋ยวมาเป่าผมให้แห้ง แล้วมาลุ้นดูกันว่าผมวิจะออกมาสีแดงสีนี้ที่วิต้องการไหม เดี๋ยวมาหวีดู นี่ค่ะ สีที่สองที่เราโกกสีแดง เป็นอันว่า คล้ายเคียงอยู่ โอเค ภูมิใจค่ะ หลังจากที่วิทำสีผมแดงเสร็จก็จะออกมาได้ประมาณนี้ รู้สึกถูกใจประทับใจค่ะ ถ้าเราสระไปไม่รู้ว่าเขาจะจืดหรือเปล่า หรือว่าเขาจะคงตัวแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย